มาครับวันนี้ผมพามาดูรถคันหนึ่งนะครับ ที่ออกจากผมไปค่อนข้างนานละ แล้วก็คือเอากลับมาให้เช็คเนาะออกไปทั้งปีเลยนะนี่เดี๋ยวผมพามาดูกันว่าเป็นรถคันไหนนะครับ อ่ะนี่ครับเป็นรถคันนี้เนาะมาเป็นตัว Hino ที่เป็น Hino 700 เลย ตัวนี้เป็นหัวสีเดิมเนาะชุดแต่งมาอย่างนี้เลยนะเอาออกไปผมไปปีงละ นี่ตัวกระทะก็มาเป็นกระทะที่เป็นอลูมิเนียมเลย ไอ้ที่สวยเลยนะ คือตัวกระบะเขาไปต่อเป็นกระบะสไลด์มา กระบะเป็นรถสไลด์มา น่าจะต่อที่อู่ที่ SM มา นี่ มียี่ห้อเขาแปะอยู่ที่ SM เนาะ แล้วก็ติดเครนเป็นเครน5 ตัน เป็นทอร์นาโดเนาะ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นไหนไม่รู้ อันนี้เขาไปติดตั้งมาเองนะครับ เดี๋ยวเรามาว่าสเปคกันดีกว่า อ่ะ เรามาเริ่มกันด้วยที่สเปคของตัวรถคันนี้นะครับ ตัวนี้มาเป็น Hino ที่เป็น S700 นะครับ แล้วก็เป็น 12 ล้อแท่นเตี้ย 12 ล้อแท่นเตี้ยจะเป็นแบบนี้ ยางเขา จะเป็นไซส์ประมาณ 245 70R 19.5 เนอะแต่ตัวนี้กระทะมาเป็นอลูมิเนียมมานะครับ แล้วก็ถุงลมด้านหลังด้วย ถุงลมด้านหลัง นี่ช่วงล่างจะไม่มีตัวเพลาโบกี้แล้ว ในตัว 12 ล้อแท่นเตี้ยเนี่ยเขาจะมาเป็น 2 เพลาหมดเลย ในตัวเนี้ยมาเป็นเครื่อง E13C ให้ดูเกียร์น่าจะเป็นกึ่งออโต้อ้าวคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานี่ให้ดูคันเกียร์เป็นเกียร์แบบธรรมดาเลย แล้วก็คอนโซลดำเป็นยูโร 5 เรียบร้อย คันนี้จะมีชุดแต่งค่อนข้างเยอะนี่ชุดแต่งเขา มาค่อนข้างเยอะเลย กระทะก็มาแล้วก็สีให้ดูสี อันนี้สีมาจากญี่ปุ่นนะเขาจะมีเกล็ดนี่ จะมีเกล็ดมาด้วย ตัวนี้ชุดแต่งค่อนข้างที่จะเยอะมาก แล้วก็ลูกค้าเอาไปติดเป็นเครนทอร์นาโด 5 ตันแบบที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับ เรามาดูกันต่อในส่วนของกระบะเขาเนาะกระบะที่เป็นรถสไลด์ นี่ กระบะสไลด์ก็ อันนี้ให้ดูก่อนมาเป็นครอบนะครอบกับ ครอบสแตนเลส แล้วก็มีซีลยางอยู่ กันน้ำเข้านะ อันนี้ก็ทำเป็นที่ปีนขึ้นได้นะครับ แล้วก็ตัวพื้น มาเป็น น่าจะเป็นเหล็ก น่าจะเป็นเหล็กปั๊มเป็นรูแบบพวกรถสไลด์เอาไว้เกี่ยวพวก โซ่พวกอะไรแล้วก็มีวินนี่ มีวินตรงนี้เป็นวินไฟฟ้ากี่ตันไม่รู้นะเขาติดมา นี่ นี่ เพจเขา นี่แฮชแท็ก นี่ มีตัวถังดับเพลิงมาให้ด้วยนะของ Imperial น่าจะเห็นกันบ่อยๆนะ ตัวกันหมาด้านข้างก็มาเป็นตัวสแตนเลส ทั้งอันเลยนี่เป็นสแตนเลสทั้งอันเลย แล้วก็ติดไฟราวข้างจะติดไว้ตาม นี้ไว้ตามกันหมาเนาะแล้วก็ไว้ตามด้านล่างตรงนี้ ไว้ตามด้านล่างตรงนี้อีกอันหนึ่งแล้วก็มีแอบติดตรงนี้ด้วย มีแอบติดตรงท่อไอเสียตรงนี้ด้วย ตัวบังโกนก็เป็นสแตนเลสนะ โอ้หนาไหมก็หนาอยู่นะ ค่อนข้างยาวเลยนะนี่ให้ดู โอ้ ตัวคัสซีเนี่ยยาวมาก ยาวมากยาวมากดู ยาว สุดเลยน่าจะยาวสุดตามกฎหมายเลย แล้วก็มีตัวนี้ ตัวด้านล่าง ก็เป็นสแตนเลสเหมือนกันแล้วก็มีตะแกรงอันนี้ใช้ทำอะไรไม่รู้ ใครรู้บอกผมหน่อยนี่ มีตะแกรงไว้ด้านล่างด้วย แล้วก็ ในส่วนของไฟท้ายนะครับนี่ไฟท้ายของเขา ติดไว้12ดวงเลยนะด้านหลังนี่ แล้วก็มีในส่วนของ แฮชแท็กตรงนี้ด้วย นี่มีล้อนะเอาไว้น่าจะสไลด์กองพื้นไหม มีลูกกลิ้งตรงนี้ด้วยเอาไว้ถาดไว้ถอยลง ก็ด้านหลังกระทะก็จะมาเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันเอ๊ะ อะไร ติดมาคอแป๊บติดล็อกติดล้อเฉยเลยเดี๋ยวให้ลูกน้องเอาออกให้ดีกว่าเนี่ย น่าจะลูกค้าไม่รู้เหมือนกันเนี่ยมีตัวท่อมาติดในยางของเขาเลยเนี่ย แล้วก็ นี่ มีในส่วนของอันนี้น่าจะเป็นไฮดรอลิกไหมระบบไฮดรอลิกเขาหรือที่เก็บของเขาไม่รู้เนี่ยในกล่องตัวเนี้ย โดยรวมก็ประมาณนี้สำหรับตัวรถเนอะอ๋อมีอีกนี่ในตัวยูโร 5เนี่ยเขาก็จะมีถัง AdBlue อยู่ทุกคันเนาะเนี่ย จะเขียนว่า AdBlue จะเป็นมาตรฐานของตัวความไอเสียของตัวยูโรของเขาเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพาดูภายในกันต่อ นี่ภายใน ที่เป็นยูโร 5 ก็ตรงนี้จะเป็นสีดำ จะเป็นสีดำหมดละ แล้วก็ภายในอันนี้มากับทางของลูกค้าเขาเป็นกรวยพลาสติกหนูนิ่มเนาะไม่ใช่กรวยแข็ง ในภายในก็ไม่มีอะไรมากมายนะ นี่โดยรวมก็รีวิวหลายคันจะเป็นสภาพเดียวกันหมด ตัวรถ สะอาดสะอ้านเก็บทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เนาะ ในตัวคอนโซลกลางก็ ปกติอันนี้มีเป็นลายไม้ แล้วก็คันเกียร์เขาที่เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ ตรงนี้มีเพิ่มเติมหน่อยเขาไปให้ที่ทางอู่เขาตีเพิ่มมั้งเนี่ย ตัวบังแดด ส่วนใหญ่ของญี่ปุ่นเขาจะเป็นแบบ บังแดดแบบเป็นพลาสติกเนาะใสๆอันนี้เขาตีเป็นสแตนเลสทั้งอันเลย นี่ ให้ดู ทางขาเขาติดยังไง ขาเขาเอามาจากข้างบน นี่ ขาเขายึดจาก จากโครงหลังคาออกมา นี่ขาเขายึดจากโครงหลังคาออกมา นี่ แล้วก็ ยึดมาเป็นตัวบังแดดด้านหน้านะ อันนี้ทาง USM น่าจะทำมาแหละ เพราะตอนออกจากผมไปไม่มีส่วนตรงนี้นะ ก็โดยรวมคร่าวๆเนาะสำหรับคันนี้เขาเอามาให้ดูรถก่อนที่เขาจะเอาไปใช้งานเนาะก็เลยจับมารีวิวกันให้ชมกันว่า รถที่เอาไปทำมาแล้วเนี่ยตัว S700 เนี่ยออกมาก็สวยเหมือนกันนะแบบนี้ อ่ะก็โดยรวมประมาณนี้นะรีวิวคร่าวๆรถที่ออกไปนานแล้วแล้วเขากลับมาให้ผมเช็คตัวรถให้เนาะออกไปตั้ง ผมว่าปีนึงแล้วนะก็ กลับมาข้อโอ้โหนั่งงามเลยนะครับก็ยังไงถ้าใครสนใจเกี่ยวกับรถญี่ปุ่นนะครับก็ติดต่อได้ที่เฮียงเจริญยนต์จำกัดนครปฐมครับผม ขอบคุณครับ